สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนานาสตอรี่ค่ะ วันนี้ก็นานาก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันมาฝาก FC เหมือนเดิมนะคะ เป็นความฝันของนานาเองค่ะ ตอนแรกนานาก็คิดว่าจะมาเล่าให้ฟังหรือไม่เล่าดี เผื่อว่า มันจะเป็นตัวเลขนำโชคค่ะ ก่อนที่จะมาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความฝันก็ ใครที่มาเห็นคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นานาด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง FC ของนานา ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็คือมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดค่ะ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ ความฝันค่ะ นานาฝันตั้งแต่ คืนวันที่1ก็คือว่าเป็นคืนวันปีใหม่ค่ะ หลังจากหวยออกได้วันหนึ่งวันที่2มาก็ฝัน ว่าไปขายลอตเตอรี่กับพ่อ เมื่อก่อนนานาก็เคยไปขายลอตเตอรี่กับพ่อค่ะ แล้ว ขายลอตเตอรี่ หมดแล้ว แล้วพ่อก็พูดขึ้นมาว่า มีคนถูกลอตเตอรี่กับเอง เองรู้ไหมว่าเขาถูกกับเองกี่ใบ หวยมันออกแล้วมันออก03แต่ว่าเลข03แม่ก็คือว่า บังเอิญไป ตรงกับเลขดังเขาพอดี ในเขต ช่างคมเลขช่างคมเขาน่ะที่งวดที่แล้วนานาบอกว่า น้องคำแพงชี้ตัวเลขน่ะ งวดนี้ดังมากไอ้เลขน้องคำแพงอ่ะ แล้วน้องคำแพงก็มาชี้ตรงเลข03พอดีค่ะตรงกับความฝันของนานา แต่งวดนี้คิดว่าไอ้ที่เขาให้เลขมาที่น้องคำแพงชี้น่ะ เลขตัวนี้คิดว่าดังมากเขาไม่ขายแล้ว ฝันเลขหางเดียว ฝันพ่อพูดว่า หวยออกแล้วลอตเตอรี่ออกแล้วออก03นานาก็เคยฝันแบบนี้มาก่อนแต่ไม่ได้ฝันเกี่ยวกับลอตเตอรี่หรอกฝันเห็นแม่ ฝันว่าแม่นั้นตอนนั้นว่าแม่อายุ46ปี แต่เลขมันมาออก64แม่พูดว่าแม่อายุ46ปีแต่เลขมาออก64แล้วงวดนี้นะ ฝันพ่อพูดบอกว่า เลขออกแล้วออก03ตรงกับเลขน้องคำแพงเพราะว่าน้องคำแพงก็ชี้ตัวนี้ แต่ ถ้าจะ กันไว้หน่อยก็ขึ้นไว้แต้มหนึ่งค่ะ03ก็เป็น04ก็คือว่าจะกลับไว้เป็น3003 4004เพราะว่าที่บ้านของนานานั้น เขาบอกว่า ถ้าผีบอกให้ซื้อลดลงแต้มหนึ่งแต่ถ้าคนบอกให้ซื้อเพิ่มขึ้นแต้มหนึ่ง นานาก็จะเพิ่มขึ้นให้เป็น30 3003แล้วก็4004ก็คือว่าเพิ่มขึ้นแต้มหนึ่งเป็น4004กันไว้ แต่เลขไอ้4004นี่มันไม่ได้ออกนานแล้วแต่มันก็ไม่แน่ ตัวเลขทุกตัวก็มันมีสิทธิ์ออกได้ถึงจะไม่ออกนานแล้ว ที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาไม่เคยออกเลข04แต่ว่าปีนี้เป็นปีใหม่ มันก็ มาได้ทั้งนั้นแหละ เรื่องราวความฝันก็ สั้นๆค่ะ แล้วนานาก็มี เรื่องราวกับความฝันมาฝาก FC ของนานาเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วก็ มัน ใกล้โค้งสุดท้ายแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้ลงอีกกี่คลิป ก็เผื่อ FC เอาไปเป็นแนวทางนะคะแต่ว่าลอตเตอรี่นี้ไม่รู้ว่าจะหาได้หรือเปล่า ขอให้ FC ของนานาที่กดติดตามนานาขอให้ถูกหวย รวยทั่วหน้ากันทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ